ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แซนให้สัมภาษณ์ก่อนนัดสืบพยานครั้งสุดท้ายคดีแตงโมฝากถึงคนที่บอกว่ามีหลักฐานพอเถอะไปหาคู่ปรับคุณลุงเถอะค่ะก็ต้องบอกนะครับอย่างที่นะครับออกมาเรื่องของนะครับคุณแซนวิสาพัฒน์นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าคดีของแตงโมหลายๆคนบอกเอ๊ะมันเงียบไปแล้วหรือเปล่ามันสิ้นสุดไปแล้วหรือเปล่าหรือศาลตัดสินก็ต้องบอกว่านะครับล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลออกมาว่าเป็นการสืบพยานนัดสุดท้ายแล้วศาลจะนัดตัดสินก็น่าจะเป็นประมาณนะครับกุมภาปีหน้านะครับหรือปลายปลายมกราปีหน้าก็จะน่าจะตัดสินสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่ก็มีข้อมูลที่ออกมานะครับก็เรื่องของคุณแซนนะครับแซนเนี่ยฝากบอกพอเถอะไปหาคู่ปรับคุณลุงเถอะคดีแตงโมจะตัดสินแล้วไม่มีใครทำแบบที่คุณพูดนะครับ ที่ศาลอาญานะครับจังหวัดนนทบุรีได้มีการนัดสืบพยานนะครับฝ่ายจำเลยในคดีการเสียชีวิตแข็งของแตงโมนิดาดาราสาวพลัดตกเรือเสียชีวิตในคดีที่ แยกฟ้องนะครับออกจากคดีเดิมของนายดนุพัฒน์หรือว่าปอและนายไพบูลย์นะครับ หรือนะครับคุณโรเบิร์ตนะครับที่ให้การรับสารภาพไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนคดีที่แยกฟ้องมีจำเลยทั้งหมด4คนคือ1ก็คือแซนวิสาพัฒน์2กติกอิสริน3จ๊อบนิทัศน์และนะครับเอ็มธรรมธีรศรีนะครับซึ่งจำเลยทั้ง4คนให้การปฏิเสธนะครับ แซนวิสาพัฒน์1ใน4จำเลย คดีเนี่ยพร้อมด้วยทนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความส่วนตัวเดินทางไปยังศาลและให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าศาลนะครับแซนวิสาพัฒน์กล่าวว่าวันนี้เป็นการนัดสืบพยานโจทก์ครั้งสุดท้ายนัดครั้งหน้าก็จะเป็นการตัดสินแล้ว มาจนถึงตอนนี้ตนก็ยังเชื่อมั่นในความถูกต้องแต่ทุกอย่างที่ต้องพูดอยู่ในดุลยพินิจของศาลว่าจะตัดสินอย่างไร ถามว่าหนักใจในเรื่องของที่เราประมาทหรือไม่ขอบอกว่าเราไม่ได้ประมาทแต่ไม่ว่าจะมองมุมไหนของศาลท่านจะแต่ไม่รู้ว่านะครับมุมของศาลจะมองอย่างไรซึ่งตนก็ไม่อาจจะไปก้าวล่วงส่วนประเด็นที่มีนักร้องคนดังออกมาเปิดเผยว่ามีหลักฐานใหม่ของคนบนเรือทางแซนวิสาพัฒน์กล่าวว่ารอมา2 ปีแล้วไม่รู้ว่าเจตนาของเขาจะหาทางลงหรือจะทำอะไรแต่ขอให้เขาพอเถอะ ศาลจะตัดสินแล้วไม่มีใครทำอะไรแบบที่คุณว่าขอให้ไปเรื่องอื่นเถอะไปหาคู่ปรับของคุณลุงนะครับที่ตอนนี้เขากำลังวุ่นอยู่ไม่ต้องมาทางนี้อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับของคุณแซนวิสาพัฒน์นะครับถ้านะครับจากข้อมูลนี้นะครับตามที่คุณแซนพูดเนี่ยก็น่าจะหมายถึงคุณอัจฉริยะหรือเปล่าเพราะคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับมีการไปตัดมีการฟ้องนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วศาลเนี่ยมีการยกฟ้องแล้วก็มีข้อมูลหลักฐานออกมาตามข่าวนะครับตามข่าวที่ออกมาว่ามีข้อมูลหลักฐานเรื่องของนะครับคดีนะครับของคุณแตงโมที่ออกมาและนะครับทาง คุณอัจฉริยะก็บอกว่าจะดำเนินการต่อไม่แน่ใจว่าดำเนินการต่อแบบไหนอะไรแบบไหน ซึ่งแน่นอนครับพอเรื่องนี้ออกมาคุณแซนก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าวันนี้นะครับให้คุณลุงนะครับก็คืออาจจะหมายถึงคุณอัจฉริยะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าให้ไปเอากับคู่ปรับเถอะนะครับเรื่องนี้ไม่ต้องยุ่งแล้วเพราะศาลจะตัดสินก็อย่างที่บอกว่าการนับสืบพยานนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายนะครับหลังจากนี้ก็จะรอว่าศาลจะตัดสินนะครับทั้ง4คนนี้ ว่ายังไงอยู่ที่พยานหลักฐานอย่างที่บอกว่ากันไปตามพยานหลักฐานครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ